เทลงมาให้หน้าสู่ตรงตู้ตู้ตรงตู้ตู้ตู้ให้นอกใส่เปียโซโซเปียโซโซเปียให้นอกใส่เปียโซโซเปียโซโซเปียวันเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าสู่ตรงตู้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 
ร้องเพลงอะไร
ฮะ
ร้องเพลงอะไร
เดี๋ยว
ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเลย
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ
ทรงผมเท่ไหมถามเพื่อนๆนะ
เท่
ทรงผมเท่มาก
ผม แต่ตัวเอาอะไรตื้อ
ฮะ
เอาอะไร
จะเอาอะไรอ่ะไม่ได้เอาอะไรเลย เอา
<laughs> นี่ก็มาถ่าย
ไม่เอามาเล่นนะไม่เอา
นี่ดูอันนี้มันพังแล้ว เห็นไหม นี่พังแล้วพ่อ
ไหน
เนี่ย
มาซ่อมได้ไหมเนี่ย
ซ่อมได้ซ่อมอยู่ตรงนี้อ่ะมันเอาไม่ออก
เอาอะไรซ่อม
เราเอาทุบไหม
เอา ทุบมันก็พังหมดเลย
อ๋อ แล้วก็พังซื้อใหม่ นี่ไงเห็นไหม
เท่ไหม
เท่ นี่อ่ะถ้าใครอยากถือปืนแบบเนี้ยเนี่ย เห็นไหมดูอ่ะ ก็อันนี้มันหมุนได้นะเนี่ยโอ้ย
<laughs>
นี่พ่อวันนี้มาถ่ายคลิปอะไร
ถ่ายคลิปเล่นๆสนุกสนุก
เหรอมาทำครอบครัวไหม
ทำพ่อครัวเป็นเชฟ
เซฟได้
เลย
เชฟเตาหา
เชฟตำห่าน
เชฟเตาหาต้องถือปืนด้วยไฟ
<laughs> เหรอ เชฟตำห่าน
อันนี้มันเหมือนพิซซ่านะ เหมือนพิซซ่าเตาหาด ใช่ไหม
เหมือนไหม
เหมือนพิซซ่าเตาหาดอะ รู้จักไหม มัน เหมือนคล้ายๆอะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาเท่ๆ
โอเควันนี้แค่นี้แหละ
โอเค
บ๊ายบายโอเค
บ๊ายบาย